<coughs> มาถ่ายในป่ามาถ่ายป่า <coughs> ถ่ายเหมือนกับจีได้ครับนี่ โทรศัพท์มันเต็ม ความจำมันน้อยครับ โทรศัพท์นี่ ถ่าย ได้ตึกแค่สี่นาที ถ่ายเยอะเหลือนั่นไม่ไม่ได้เลยถ่ายเยอะ เต็ม มันจะขึ้นมาเตือนในเต็มเต็ม เอาลงก็ยาก ครับ เอามาดู ป่าครับเนี่ย ธรรมชาติในป่า ป่าดง ป่าดงป่าดำป่าในถ้ำ ต้นขิงแมงดา ขิงแมงดา กับแกงหน่อไม้ ต้นมะข่าครับ เยอะแยะ ธรรมศาสตร์ในธรรมทางธรรม ฝนตกมาก็ชุ่มฉ่ำ เย็นละลื่นชื่นฉ่ำ ธรรมศาสตร์ในป่า <coughs> ทำบุญขอเนี่ยโคกโคก วาน วานใบลาย สมุนไพรหรือเปล่าอะไรต้นอะไร เนี่ย ใครรู้ช่วยบอกที นี่ต้นอะไร เนี่ย ธรรมศาสตร์ ภูเขา ถ้ำ อยู่ในป่า ป่าดงดิบ ไปบ่ได้ รก มันรกเกิน มันรกหรือว่ามันอุกนั่นแหละ <laughs> คนเหนือเขาว่ามันอุก ถ้ำงูเหลือม ฝนตกนี่นี่เราไม่อยากจะเข้าแล้ว กลัวงู งูเยอะ ธรรมชาติในป่า ในป่าในเขา ในเขาในดอย ถ่ายวิวทิวทัศน์ เด้อครับผมรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เอกันเด้อครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมเต็มขอบคุณครับบ๊ายบาย